อยากจะตะโกนดังๆว่าวันนี้นะคะคิวมีคอนซีลเลอร์ตัวเด็ดมาแนะนำค่ะ นี่เลยนะคะคอนซีลเลอร์ Everyday Concealer ของ Happy Sunday นั่นเองค่ะ packaging น่ารักมาก วันนี้นะคะคิวเลือกเป็นสี ศูนย์สาม นะคะ เป็นสีคาราเมลค่ะ อยากจะบอกว่าเข้ากับสีผิวคิวมากๆเลยค่ะตัวนี้ชิบวิ่ง packaging น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะมีไว้ปกปิดนะคะ เดี๋ยวคิวจะลองปกปิดให้ดูค่ะ มาเริ่มใช้กันเลย นี่ค่ะ แล้วก็จะป้ายไปตรงนี้นะคะใต้ตา นี่ แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ คิวมีสิวตรงนี้นะคะคิวก็จะป้ายไว้ตรงนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ คิวนะคะก็จะใช้แปรง blend นะคะ นี่นะคะ เฮ้อโอ้ คน ทุกคน โอ้ โอ้โห ปกปิดดุ้งไปไหมอะโอ้โห นี่นะคะทุกคน พอ blend แล้วนะคะ ใต้ตาสว่างขึ้นเลยค่ะทุกคน แตกต่างกันข้างนี้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ โอ้โห สว่าง tone up ขึ้นมาเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะ blend ทั่วหน้าเลยนะคะ นี่ โอ้โห ปกปิดดีมากเลยค่ะทุกคน คอนซีลเลอร์ของ Happy Sunday เนี่ยดีจริงๆค่ะทุกคน ใครอยากได้นะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ